เทคนิค 9 ประการลดความอิจฉา โดยพระมหาสมชาย ฐานวุฒโธ ประการที่ 1 เฝ้าดูอารมณ์ พอเกิดการเปรียบเทียบขึ้นในใจเมื่อใด ก็ให้เราเฝ้าดูอารมณ์นั้น ดูการดำเนินไปของอารมณ์นั้น แล้วลองดูสิว่า การที่เราเผชิญหน้ากับความรู้สึกเปรียบเทียบ อิจฉา อยากได้อยากมี ดีกว่าเราจะไปกดอารมณ์เหล่านั้นเอาไว้จริงหรือไม่ จากนั้นก็ให้ฝึกเอาชนะความเป็นอัตตาของตัวเอง มองทุกอย่างด้วยสติปัญญา แล้วเราจะเริ่มเข้าใจว่า อารมณ์เหล่านั้นเข้ามาอย่างไร มีผลกระทบต่อจิตใจเราอย่างไร และมีผลกระทบต่อร่างกายเราอย่างไร โดยเราต้องเผชิญหน้าอย่างมีปัญญา เฝ้ามองอารมณ์ที่เกิดขึ้น โดยไม่คิดปรุงแต่งต่อไปอีก การเผชิญหน้านี้จะทำให้อารมณ์ในทางลบ ค่อยๆ จางลงไปเอง เพราะความอิจฉาไม่ใช่ความผิดร้ายแรง ใครก็เกิดความรู้สึกอิจฉาได้ หากยังไม่หมดกิเลส ประการที่ 2 รักและยอมรับตัวเอง บางครั้งเราอาจเผลอมองว่าตัวเราด้อยกว่าคนอื่น แล้วเกิดการเปรียบเทียบขึ้น จริงๆ แล้วในโลกนี้ทุกคนมีจุดดีจุดแข็งแตกต่างกัน และทุกคนมีความงดงามในตัวเอง ไม่ว่าเราจะสูงต่ำ ดำขาว หรือมีลักษณะทางร่างกายอย่างไร ทุกคนล้วนมีความงดงามอยู่ในนั้น มันเป็นความงดงามที่ซ่อนอยู่ นั่นคือ ความงดงามด้านจิตใจ รูปลักษณ์ภายนอกที่แตกต่างกัน ก็ไม่สามารถทดแทนความงามทางด้านจิตใจที่อยู่ภายในของแต่ละคนได้เลย ถ้าเรามองลึกลงไปที่ศูนย์กลางกายของแต่ละคน ข้างในคือความงดงามของกายที่สมบูรณ์แบบ คือธรรมกาย ซึ่งทุกกายในโลกมีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรามองให้ลึกและรู้จักรักตัวเอง รู้จักพอใจในสิ่งที่เราเป็น มองให้เห็นถึงคุณค่าของตัวเรา ว่ามีจุดเด่นจุดดีอะไรบ้าง แนวโน้มที่เราจะเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ก็จะลดน้อยลง ประการที่ 3 หยุดเปรียบเทียบ หยุดเปรียบเทียบเพราะการเปรียบเทียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ และความอิจฉาริษยาเสมือนดอกผล เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราต้องไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร และมองให้เห็นเนื้อแท้ของสิ่งต่างๆ และเนื้อแท้ของตัวเอง มองให้เห็นคุณค่าในความแตกต่างกัน ความแตกต่างของมนุษย์เป็นกฎธรรมชาติ และมีความงดงามอยู่ในนั้น ถ้าเรามัวแต่เปรียบเทียบก็จะไม่มีที่สิ้นสุด เพราะยังมีคนที่เขาดีกว่า เก่งกว่า สวยหล่อกว่าอยู่อีกมากมาย ประการที่ 4 ค้นหาสิ่งที่มาคุกคามใจ จริงๆ แล้วคนเรามักมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกหวั่นไหว หรือรู้สึกไม่ปลอดภัย เราควรค้นหา แล้วถามตัวเองให้ได้ว่า อะไรกันแน่ที่ทำให้เรารู้สึกหวั่นไหว รู้สึกไม่ปลอดภัย เช่น เราเห็นคนอื่นถือกระเป๋าราคาแพงเดินเข้ามาในแวดวงที่เราอยู่ เรารู้สึกเกิดความไม่มั่นใจ เพราะเราไม่มีอย่างเขา หรือพอเราออกไปสู่สังคม แล้วเห็นคนอื่นใช้รถหรูราคาแพงๆกันหมด เราจึงเกิดความรู้สึกไม่มั่นใจขึ้นมา แล้วประเด็นไหนกันแน่ที่เรากลัว อะไรกันแน่ที่เราคิดว่าทุกคนควรมีควรได้ เมื่อรู้แล้วก็ให้เร่งตัดสินใจเอาชนะภัยคุกคามนั้นให้ได้ ด้วยการวางแผนหาหนทาง มองสถานการณ์จากจิตใจที่เข้มแข็งและมั่นคง ไม่ใช่จิตใจที่หวาดกลัวและหวั่นไหว ยกตัวอย่าง ภรรยาเจ้าของบริษัท Facebook ทุกวันนี้เธอยังขับรถญี่ปุ่น เพราะเธอมั่นใจในตัวเอง กระทั่งเศรษฐีในประเทศไทยบางท่านก็ยังใช้รถญี่ปุ่นอยู่เช่นกัน ในขณะที่บางคนไปกู้หนี้ยืมสินมาซื้อรถยุโรปราคาแพงๆใช้ เพราะฉะนั้นเราต้องค้นหาสิ่งที่มาคุกคามจิตใจเราให้พบ แล้วเราจะรู้ว่าเราสามารถมองสิ่งเหล่านั้นด้วยมุมมองที่เข้มแข็งได้ ประการที่ 5 จดบันทึกความคิดของตัวเอง การจดบันทึกความคิดของตัวเอง คือเทคนิคที่ทำให้เราเข้าใจเรื่องราวความคิดต่างๆ ของตัวเองได้ดีขึ้น ถ้าเรามัวแต่คิดก็จะยิ่งฟุ้งซ่านไปกันใหญ่ คือเมื่อใดก็ตามที่เรามองความคิดออก ก็ให้ลงมือจดบันทึกทันที โดยเวลาที่จดบันทึกนั้น เราไม่ต้องไปคิดอะไรมาก นึกอะไรได้ก็เขียนลงไปเลย เขียนเรียงลำดับความคิดออกมายาวๆ แล้วค่อยมาจัดหมวดหมู่ในภายหลัง ถ้าเรานึกขึ้นมาได้ว่า เราจะต้องแก้ไขอะไรในจุดไหน ก็ให้เราลากเส้นออกมา แล้วให้เขียนสิ่งที่จะแก้ไขไว้ข้างๆ ข้อความแรก นี่ก็คือขั้นตอนแรกที่จะทำให้เราเริ่มถอดความคิดออกมาเป็นตัวอักษร การเขียนบันทึกนี้สำคัญมาก เพราะจะทำให้เราลำดับความคิดของตัวเองได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ประการที่ 6 อยู่ในโลกความเป็นจริง ในโลกความเป็นจริง ถ้าเราเกิดข้อเปรียบเทียบที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าเขา ให้เราลองถามตัวเองว่า สิ่งนั้นเป็นภัยคุกคามเราจริงหรือไม่ แล้วความรู้สึกเช่นนี้เป็นบวกหรือลบ และให้คุณหรือโทษแก่เรา มีผลต่ออะไรในชีวิตเราหรือไม่ ความจริงแล้ว ข้อเปรียบเทียบต่างๆ เหล่านั้น ไม่ได้มีผลต่อการเจริญก้าวหน้าของเราเลย แต่กลับมีผลลบทางด้านจิตใจของเรา คือเกิดความรู้สึกไม่ดีที่ทำให้เกิดอารมณ์อิจฉาริษยา เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราก็จะนึกออกว่าไม่มีเหตุผลใดเลยที่เราควรจะยึดถือความคิดต่างๆ เหล่านั้นเอาไว้ และปลดปล่อยมันไปได้ง่ายขึ้น เพราะคุณค่าในตัวเรายังอยู่ครบ แม้เราจะใช้รถราคาถูกกว่า หรือกระเป๋าราคาถูกกว่าคนอื่นก็ตาม ประการที่ 7 หาจุดเด่นของตัวเองให้เจอ ทุกคนมีจุดเด่นจุดด้อยของตัวเอง เช่น เราอาจจะเรียนไม่เก่ง แต่เล่นดนตรีเก่ง บางครั้งเราทำงานอะไรได้ดี แต่เรากลับมองว่าคนอื่นก็ทำได้เหมือนกันกับเรา เราจึงลืมชื่นชมความสำเร็จหรือความสามารถเล็กๆ น้อยๆ ของตัวเอง ให้เราลองหันมาชื่นชมตัวเอง ทั้งความสามารถและความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ของเรา แล้วเราจะรู้ว่าตัวเรานั้นมีคุณค่ามากแค่ไหน ประการที่ 8 หันเหความสนใจ ให้ลองหันเหความสนใจไปทางอื่น โดยไม่โฟกัสกับตัวเองมากเกินไป เช่น เราอาจจะออกไปวิ่งออกกำลังกาย ว่ายน้ำ กินอาหารนอกบ้าน หรือทำกิจกรรมต่างๆ ให้รู้สึกผ่อนคลาย เพื่อที่เราจะได้หันเหตัวเองออกจากอารมณ์ความรู้สึกด้านลบ ความอิจฉาก็จะเบาบางจางหายลงไปเอง ประการที่ 9 ถามตัวเองถึงความต้องการจริง ๆ กลยุทธ์ลดความอิจฉาประการสุดท้าย คือให้เราลองถามตัวเองว่า ความรู้สึกสนใจต่ออารมณ์ด้านลบต่างๆ เหล่านั้น เป็นสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ หรือไม่ ความจริงแล้วเราอยากอิจฉาเขาหรือไม่ หรือว่าเราควรเข้าไปแสดงความชื่นชมยินดีกับคนอื่น เมื่อเขาประสบความสำเร็จ แล้วลองดูซิว่า อะไรที่ทำให้เขาเจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จ ทั้งๆที่ความสามารถของเราก็ไม่น้อยไปกว่าเขา เข้าไปพูดคุยและขอคำแนะนำต่างๆ จากเขา นี่เองคือสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้อย่างแท้จริง และอย่างน้อยเมื่อเราเปิดใจสัมพันธภาพของเพื่อนก็จะยังคงอยู่ต่อไป จริงๆ แล้วความรู้สึกต่างๆ เข้ามาหาเราได้ทีละอย่าง ถ้าความรู้สึกไหนเข้ามาหาเราก่อน เราก็จะถูกครอบงำด้วยความรู้สึกนั้น เช่น ถ้าเรารู้สึกอิจฉาเขาก่อน เราก็จะรู้สึกยินดีกับเขาได้ยาก เพราะฉะนั้นให้รีบแสดงความยินดีกับเขาไปก่อน ความอิจฉาจะได้ไม่เข้ามาในใจเรา